นี่ครับ
ครับผม
โอ้โหไม่ต้องฟังใกล้ขนาดนั้นนะหูไม่แตกตายลูกเหรอ
ไม่ใช่ครับผมอยากฟังดนตรีฮะ
โอ้โหมีดนตรีในหัวใจเนอะลูกกูเนี่ย
ใช่ฮะดนตรีก็คือชีวิตฮะดนตรีก็มีหัวใจฮะ
<laughs> นอนเต็มตื่นแล้วมั่งตาใสแล้วน่ะ
นะฮะ
ครับ
เต็มอึ่งฮะ
เออลูกเนาะ
ผมฝันว่าผมยังไม่ได้กินข้าวฮะผมก็เลยตื่นขึ้นมากินข้าวฮะ
<laughs> ฝันแล้วลูกเก่งครับ
เก่งไหมฮะ นะฮะ
โอ้โหตายแล้วพี่ๆก็เพิ่งจะนอนไปแต่เจ้านี่มันนอนนานนั่นนี่เนี่ย
ผมเป็นน้อง
นอนตั้งแต่แปดโมงตอนนี้กี่โมง บ่ายโมง
เที่ยง
บ่ายโมงอะเพิ่งตื่นนะลูก
นะฮะ
เก่งครับอ๋อแล้วนอนขายของ
น้องแค่ขอแล้วผมน้องเฉย
อ๋อไม่ขายของนะลูก
ไม่ไข่แล้วพอฮะปวกฟังฮะ พวกเยอะไม่ได้ฮะ
<laughs> แม่ยังไม่ปวดฟันเลย
อันนี้ไม่พูกไปฮะ
เอากินเก่งเนาะตื่นมาปุ๊บก็เสด็จบนนู้นเลยเหรอลูก
นะฮะ
ครับขึ้นไปหาเตี่ยมึงไงมึง
เสด็จเตี่ยอยู่ข้างบนบ้าน
<laughs> โอ้ยตายแล้วพื้นที่เป็นที่แมวไปอีกแล้วเนี่ย เออแม่หน่องมี ตะแหลกใหม่อีกแล้ว
เฮ้ยผมไม่เข้าใจฮะ
ไม่เข้าใจเหรอครับ
ครับผม
เออเก่งเนาะลูก
มังเมาะเจาะเลยฮะ
เหมาะเจาะนอนเลยลูก
ง่วงเดียวฮะ กินจะ
โอ้ ยตายแล้ว
เอารอบที่หนึ่งฮะ
<laughs> นอนเถอะลูก
นั่งอยู่ฮะ
ครับยังไม่ต้องกินอะไรลูก หรือหิวก็ลงมากินได้ค่ะปลาอาหารพร้อมหมดอ่ะอาหารเม็ดอาหารเปียก
ฮะ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอยากกินจริงคว้างไปของมีค่าฮะ
<coughs> ครับอย่าทิ้งทิ้งทิ้งขว้างนะ
ครับผม
เออแมวจรก็ไม่มีกินเขาก็มาหาของกิน
คำนี้ใช้ไม่ได้กับผมฮะเพราะผมกินเรียบตลอดฮะ
ครับ กินเถอะลูก
ตะกะเอามึงอะ
หืม
ตะกะ
มึงหรือกู <laughs> วางคอยพ้นงูด้วย
อู้
เออเดี๋ยวก็แหวงฉกเอาอีก
ผมนั่งแล้วนะฮะ
ครับ
อาลุงสวัสดิ์ฮะ
ลุงสวัสดิ์บ่าบ่ายโมง
เอาก็ตอนเช้าผมก็จะอาลุงสวัสดิ์ฮะ
<laughs>